ฟฉุกเฉินโซล่าเซล ไฟฉุกเฉินพลังงานแสงอาทิตย์แพ็กเกจการห่อห่อมาอย่างดีเลยนะครับ แถมมีสายชาร์จให้ด้วย ตัววัสดุก็แข็งแรงทนทานนะครับ จะมีแผงโซล่าเซลล์ แล้วก็ไฟบอกสถานะ มีที่ชาร์จไฟเข้าและสามารถเป็น power bank ได้ โหมดที่ หนึ่ง จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ โหมดที่ สอง จะเป็นไฟเหลือง โหมด สาม จะเป็นไฟกลางๆนะครับ โหมด สี่ จะเป็นไฟหรี่ โหมด ห้า ไฟฉุกเฉิน เนี่ยครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการปิดใช้งาน มีขาตั้งและที่ห้อยพร้อมใช้งาน หมุนปรับด้านข้างได้เลย เหมาะกับมีติดรถนะครับ ยามฉุกเฉิน เหมาะกับไปสวนไปนาหรือไปแคมปิ้งตามที่ต่างๆ โดยรวมแล้วก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ สินค้าราคาแค่ร้อยกว่าบาท ถือว่าคุ้มมากๆ ใจสินค้าปักตะกร้าไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชาร์จกระแดดดูว่าไฟมันจะเข้าไหม พอลองตั้งกระแดดจะมีเนี่ยครับ จะมีไฟแสดงสถานะว่ากำลังชาร์จไฟอยู่ครับ สนใจสินค้าปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับ